พี่แบงค์
อ้าวบุ๋ม ทำไมวันนี้มาหาพี่แต่เช้าเนี่ย อย่าบอกนะว่าคิดถึงพี่
ก็คิดถึงพี่แบงค์นะสิถึงมาหา พอดีว่าหนูซื้อขนมกับเสื้อผ้ามาให้พี่แบงค์ พี่แบงค์จะได้ใส่เสื้อผ้าใหม่ๆบ้าง
โอ้ ไม่จำเป็นต้องลำบากซื้อของมาฝากพี่ก็ได้ พี่ใส่เสื้อตัวเก่าๆก็พอแล้ว
ไม่ลำบากหรอกพี่แบงค์ แค่นี้เอง จะเอาหรือไม่เอา
เอา
<laughs>
<laughs> หยอกเล่น
จ้า
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
เออบุ๋ม พี่ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามอะไรเหรอคะ
บุ๋มมาคบกับพี่เนี่ยบุ๋มไม่อายเหรอ พี่ก็แค่คนเก็บกวาดขยะในหมู่บ้านอีกอย่างบุ๋มเนี่ย ครอบครัวก็มีหน้ามีตาในสังคม ถ้าเกิดคนอื่นรู้ บุ๋มไม่อายเหรอ ที่มาคบกับพี่เนี่ย
ไม่เห็นต้องอายเลยพี่แบงค์ พี่แบงค์เป็นคนดี ขยัน จะทำงานอะไรอ่ะ บุ๋มก็รับได้หมดแหละ
ขอบคุณมากนะ บุ๋ม พี่สัญญานะ พี่จะรีบทำงานเก็บเงิน แล้วไปสู่ขอบุ๋มตามประเพณี บุ๋มจะได้ไม่อายชาวบ้านเขา บุ๋มรอพี่นะ
บุ๋มก็สัญญาเหมือนกัน บุ๋มจะรอนะคะพี่แบงค์
พี่ก็สัญญาเหมือนกัน
ไปทานขนมกัน บุ๋ม เอาแม่
มาทำอะไรที่นี่
หนูมาหาพี่แบงค์ แล้วก็ซื้อเสื้อผ้ากับขนมมาให้พี่แบงค์เขาด้วยอ่ะแม่
ทำไมต้องซื้อมาให้มัน อย่าบอกนะ ว่าที่แม่ได้ข่าวมาว่าบุ๋มแอบคบผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ก็คือไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ ทำไมเหรอคะ
ทำไมล่ะลูก ผู้ชายดีๆฐานะร่ำรวยเท่าเทียมกับเราก็มีเยอะแยะ ทำไมบุ๋มไม่เลือก แต่มาเลือกคบกับไอ้คนเนี้ย คนกวาดขยะในหมู่บ้านเนี่ย แม่อายเขานะ
แม่จะอายทำไมอะคะ อีกอย่าง พี่แบงค์เขาก็เป็นคนดี ขยันทำมาหากิน ไม่มีพิษมีภัยกับใครด้วย หนูคบกับเขาอะหนูผิดตรงไหนอะแม่
ผิดสิ ก็ผิดตรงที่มันจนไงลูก มันจะมีปัญญาเลี้ยงลูกเหรอฮะ ไปกลับบ้าน พี่เล็กเขารออยู่ เขามีธุระสำคัญจะคุยกับหนู
ธุระอะไรอะคะแม่
เออนะ กลับไปเดี๋ยวก็รู้เองแหละ บุ๋ม แม่ขอเตือนอีกทีนะ อย่าให้แม่รู้นะ ว่าแอบมาคบมาหากับมันอีกนะ แกด้วยนะ จนแล้วหัดเจียมตัวซะบ้าง อย่ามาคบกับลูกสาวฉัน
ครับ
ไปบุ๋มกลับบ้าน
พี่แบงค์หนูกลับก่อนนะ
บุ๋มไปกับแม่เถอะ
บุ๋มสวัสดีพี่เล็กสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องบุ๋ม
คือพี่เล็กเนี่ยก็เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเลยนะลูก แล้วก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทตั้งหลายที่รวยด้วย ที่สำคัญน่ะคือเป็นโสดด้วยนะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับคุณแม่ก็อันดับสองอันดับสามอันดับสี่ของประเทศไทยครับสลับสลับกันไปแล้วแต่ปีครับแม่ครับแล้วก็เรื่องโสดเนี่ยก็โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แหมถ่อมตัวนะคะ
ครับ
คืออย่างนี้นะลูก อีกไม่กี่เดือนเนี่ย เราก็จะเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้วนะ
โอ้ยถ้าคุณแม่นะครับอยากได้สินสอดเท่าไหร่นะฮะเรียกมาได้เลยครับ ผมยินดีที่จะ จ่ายไม่อั้นเลยครับคุณแม่ครับ
โอ้
แม่ มันหมายความว่าอะไรอะคะ
คือพี่เล็กเนี่ยก็จะมาสู่ขอหนูแต่งงานนะลูก
สู่ขอหนูแต่งงาน แต่หนูยังไม่รู้จักพี่เขาดีเลยนะคะแม่ อีกอย่างหนูยังไม่พร้อมด้วยอะ
เฮ้ย ก็คบคบกันไปก่อนสิลูก ดูใจกันไปก่อน แต่งไปแล้วอ่ะก็รักกันเองแหละ พี่เขาอ่ะฐานะเขาดี ร่ำรวย เหมาะสมกับครอบครัวเรา ดีกว่าหนูไปคบกับไอ้คนกวาดขยะในหมู่บ้านซะอีก
แม่ หนูไม่พร้อมจริงๆนะคะ
โอ้ยบุ๋ม
โอ้ย ไม่เป็นไรครับเอ่อถ้าน้องบุ๋มยังไม่พร้อมเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาคุยเรื่องงานแต่งใหม่ก็ได้ครับเผอิญเอ่อ ผมมีประชุมด้วยครับคุณแม่ครับ อ่าไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนแล้วกันฮะ งั้นขอตัวลาเลยนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
แม่ ทำไมต้องให้หนูแต่งงานกับพี่เขาด้วย หนูยังไม่ได้รักพี่เขาเลยนะ
เอาหน้าบุ๋ม ถือว่าทำเพื่อแม่ก็แล้วกันนะ แม่เลือกให้คนเนี้ยรับรองว่าไม่ผิดหวังลูก แม่ดูแล้วอ่ะ เขาเป็นคนที่ฐานะมั่นคง ร่ำรวย ถ้าหนูแต่งกับเขาอ่ะ หนูสบายไปสิบชาติเลยนะลูก และอีกอย่างนะ เท่าที่แม่รู้เนี่ย เขาก็เป็นคนดี ไม่เจ้าชู้ รักเดียวใจเดียวด้วย
ไม่เอาแล้ว หนูไม่อยากคุยกับแม่แล้ว หนูไปดีกว่า
บุ๋ม บุ๋ม โอ้ย จะไปไหนเนี่ย ดื้อจริงๆเลย
พี่แบงค์
อ้าวบุ๋ม
หนูก็ตามหาพี่แบงค์ตั้งนาน ที่แท้ก็มากวาดขยะหลังหมู่บ้านนี่เอง
เรามาหาพี่มีธุระอะไรแม่รู้ไหมเนี่ย
แม่ไม่รู้จักพี่แบงค์ หนูมีข่าวจะมาบอกพี่แบงค์
มีข่าวอะไร
ก็แม่ให้หนูแต่งงานกับนักธุรกิจ พี่แบงค์ พี่แบงค์
อะฮะ
พี่แบงค์โอเคไหมอะ
โอเค
แล้วเมื่อกี้ที่หนูพูดไป พี่แบงค์ได้ฟังไหม
ได้ยินเต็มสองหูเลย แล้วบุ๋มลืมสัญญาแล้วเหรอ ที่เราเคยสัญญาด้วยกัน ว่าพี่เนี่ย จะเก็บเงิน แล้วก็ไปสู่ขอบุ๋ม
หนูไม่ได้ลืมสัญญา แต่หนูต้องแต่งงานตามที่แม่บอกอะพี่แบงค์ จริงๆอะหนูไม่ได้รักเขาเลย แต่หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอะพี่แบงค์ พี่เข้าใจหนูไหม
พี่เข้าใจ พี่ก็แค่คนเก็บกวาดขยะในหมู่บ้าน เงินเดือนก็ไม่ได้สูง ถ้าบุ๋มมาคบกับพี่ แม่บุ๋มก็ต้องว่า อายคนในสังคม ผมแต่งงานกับคนรวยถูกแล้วแหละ พี่ไม่มีอะไรดีหรอก มีแค่ความจริงใจ ที่มีให้กับบุ๋ม ยังไงก็ขอให้บุ๋ม มีครอบครัวที่สมบูรณ์นะ ดูแลตัวเองด้วย
พี่แบงค์ก็เช่นกันนะ ดูแลตัวเองด้วย ต่อไปอ่ะ หนูไม่ได้มาหาพี่แบงค์แล้ว หนูต้องรีบกลับบ้านก่อน เดี๋ยวแม่จะตามหา อีกอย่าง วันนี้มีนัดคุยเรื่องงานแต่งด้วย หนูกลับกันนะคะ
มาแล้วเหรอลูก ไปไหนมาเนี่ย
ไปทำธุระมาค่ะแม่
ไปทำธุระอะไรวันนี้ ก็รู้อยู่ว่าพี่เล็กอ่ะก็จะมาคุยเรื่องแต่งงาน ทำไมต้องให้แม่รอ
หนูขอโทษนะคะแม่ หนูมีธุระจริงๆค่ะ
เอาละครับเอ่อไม่เป็นไรก็ได้ครับวันนี้ก็ไหนๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องงานแต่งแล้วก็เรื่องสินสอดเลยก็ได้ครับคุณแม่สามารถเรียกสินสอดได้เต็มที่เลยครับผมยินดีมากๆเลยครับ
ไตอนนี้แม่ไม่พร้อมค่ะ
เอ้า ทำทำทำไมล่ะครับคุณแม่ครับ
ก็ฉันไปเห็นพฤติกรรมของคุณมาหมดแล้วสิคะ และอีกอย่าง ฉันก็ไปสืบมาแล้วว่าคุณน่ะเป็นคนเจ้าชู้ ไม่รู้จักพอ และฉันจะให้ลูกฉันแต่งงานกับคุณได้ยังไง
เออคุณคุณแม่เห็นอะไรครับ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
เออคุณแม่ครับผมผมอธิบายได้นะครับ
ไม่ต้องอธิบายหรอกค่ะ เรื่องสินสอดทองมั่น หรือว่าเรื่องงานแต่งอ่ะ ฉันยกเลิกค่ะ ไม่มีการแต่ง ไปเลยค่ะ คุณมาทางไหนไปเลย
ผมผมพร้อมนะฮะผมมีตังค์แล้วก็ผมรวยแล้วก็ผมพร้อมที่จะ ดูแลน้องบุ๋มนะครับแล้วผมก็ดูว่าน้องบุ๋มน่าจะพร้อมแล้วด้วยเช่นเดียวกันครับ
ฉันไม่ต้องการค่ะ เชิญเลยค่ะ
ผมไปก็ได้ครับคุณแม่ เว้ย
บุ๋ม แม่ขอโทษนะลูก ที่ผ่านมา แม่บังคับให้หนูแต่งงานกับเขาอะ แต่ตอนเนี้ยแม่เข้าใจแล้ว แม่จะไม่บังคับหนูอีกแล้วนะ ถ้าหนูรักใครชอบใครอะก็ตามใจนะลูก
จริงเหรอคะแม่
จริงสิ เออ เมื่อวันก่อนเนี่ย แม่เห็นผู้ชายคนนั้นน่ะ คนที่หนูไปคุยด้วยอะ อืม เขาก็มีน้ำใจนะลูก แม่เห็นเขาจูงคนแก่แล้วก็เด็กข้ามถนนด้วยอะ แต่ดูแล้วก็โอเคนะ ถ้าหนูจะคบกับเขาต่อแม่ก็ไม่ห้ามนะ
จริงๆนะแม่ ขอบคุณแม่นะคะที่เข้าใจหนู ถ้าอย่างนั้นหนูไปก่อนนะคะ
บุ๋ม จะไปไหน
หนูจะไปหาพี่เขาไงคะแม่ ก็แม่บอกหนูเองไม่ใช่หรอคะ จะรักใครชอบใครแม่ก็ไม่บังคับแล้ว หรือว่าแม่ห้ามไม่ให้ไปอีกคะ
แม่ก็ไม่ได้บังคับ แต่แม่จะฝากมะม่วงกับขนมไว้ให้เขาด้วย
โหแม่ หนูก็ตกใจหมดเลยอะ
ไป เดี๋ยวแม่ไปหยิบให้
ค่ะ พี่แบงค์
อ้าวบุ๋ม ไหนบอกว่าไปคุยเรื่องงานแต่ง แล้วมาหาพี่ทำไมเนี่ย
หนูมีข่าวดีจะมาบอกค่ะ
ข่าวดีอะไรเหรอ
ก็งานแต่งถูกยกเลิกแล้ว
อ้าวจริงดิ
จริงสิคะ
ทำไมถึงถูกยกเลิกอ่ะ
ก็แม่ไปเห็นพี่เล็กกำลังจู่จีกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ งานแต่งก็เลยยกเลิกไป
อ๋อ
และแม่ยังบอกอีกนะ ต่อไปนี้แม่จะไม่ขัดเรื่องความรัก บุ๋มจะรักใครชอบใครก็ตามใจ ขอให้เขาเป็นคนดี
เย้พี่สัญญานะ พี่จะรีบทำงานเก็บเงิน แล้วก็ไปสู่ขอบุ๋มตามประเพณีรอพี่นะ
และที่สำคัญ แม่ยังฝากขนมกับผลไม้มาให้พี่แบงค์ด้วยนะคะ
ว้าวน่าอร่อยจังเลยทานด้วยกันนะ
ได้ค่ะ